ถ้าพูดถึง gaming gear ดีๆนะคะ เรามาจะนึกถึงเมาส์กับคีย์บอร์ดนั่นเอง แต่ gaming gear ชุดเหล่านี้เนี่ยบอกเลยว่าหลายๆคนก็ ซื้อไม่ไหวค่ะ ราคาแพงกันเลยทีเดียว แต่ว่าตอนนี้ค่ะทางค่าย CM Storm ค่ะ เขาก็มีนี่เลย CM Storm Devastator นั่นเอง ซึ่งเป็นชุด gaming gear สำหรับเกมเมอร์ที่มีงบประมาณประหยัดนะจ๊ะ ส่วนจะดีแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า CM Storm Devastator เป็นชุดเมาส์คีย์บอร์ดจากค่าย CM Storm ที่เป็นบริษัทในเครือของแบรนด์ดังอยู่แล้วอย่าง Cooler Master ค่ะ โดยเจ้าชุดนี้ออกแบบมาสำหรับเกมเมอร์ที่มีงบประมาณจำกัดนั่นเอง โดยในแพ็กเกจนะคะจะมีทั้งคีย์บอร์ดและเมาส์มาให้พร้อมกันเลย โดยคีย์บอร์ดจะเป็นแบบ rubber หรือยางทั่วไป แต่ว่าแตกต่างกันเพราะตัวคีย์บอร์ดจะมีแสงใต้ปุ่มคีย์บอร์ดมาให้ด้วยโดยจะมีสีน้ำเงินและสีแดงให้เลือกค่ะ สามารถเปิดปิดได้พร้อมกับปุ่ม Multimedia Key หรือว่าปุ่มเพิ่มลดเสียง ตัวคีย์บอร์ดจะมีเสียงคลิกอยู่ระดับหนึ่ง ไม่เหมือนกับคีย์บอร์ดแบบยางทั่วไปที่ไม่มีเสียงเลย ทำให้เกมเมอร์ได้อรรถรสเหมือนกับใช้คีย์บอร์ด gaming gear ยี่ห้อดีๆ แต่จะไม่มีฟังก์ชันพิเศษ เช่น โหมด macro หรือตั้งปิดปุ่ม Windows เหมือนกับคีย์บอร์ดเกมรุ่นแพงๆค่ะ นอกจากนี้ปุ่มบนคีย์บอร์ดจะสามารถกดได้พร้อมกันมากสุดถึง หก ปุ่มตามมาตรฐานการเชื่อมต่อผ่านพอร์ต ยู เอส บี นั่นเอง เห็นคีย์บอร์ดกันไปแล้วนะคะ บอกเลยว่ากระแทกใจยูกิสุดๆเลย แต่ว่าเอ๊ะเมาส์เนี่ยจะน่าใช้ด้วยหรือเปล่านะอืมงั้นเราไปดูกันต่อเลยค่ะ ด้านเมาส์ของ Devastator จะเป็นดีไซน์สวยล้ำ ตัวเมาส์จะยาวและเป็นท้ายตัด ซึ่งเหมาะสมกับเกมเมอร์ที่นิ้วยาว และจับแบบเอาท้ายเมาส์ ชิดอุ้งมือและเอาปลายนิ้วกดปุ่มค่ะ ดีไซน์ออกแบบมารองรับสำหรับผู้เล่นที่ถนัดทั้งมือซ้ายและขวา และมีลวดลายสวยงาม และด้านหน้ามีแสงตัวเมาส์อีกด้วย ด้านข้างซ้ายจะมีปุ่ม forward และปุ่ม backward สำหรับท่องเว็บได้ และปรับค่า ดี พี ไอ ได้ สาม ระดับด้วยกันคือ แปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย สองพัน ให้เข้ากับเกมต่างๆที่กำลังเล่นอยู่ โดยจะเป็นการกดแบบวน เริ่มจากไม่มีแสงจะเป็นค่าที่น้อยที่สุดคือ แปดร้อย ค่ะ เพิ่มแสงอ่อนๆจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย และแสงสีเข้มเมื่อไหร่นั่นก็คือ สองพัน ดี พี ไอ นั่นเองค่ะ ทำให้เพื่อนๆสามารถเลือกค่าความไวของเมาส์ได้ตามความถนัดส่วนตัว และตัวเซ็นเซอร์ของเมาส์นับว่าเป็นเซ็นเซอร์ที่ออกแบบมาได้ดี เลื่อนเมาส์แล้วไม่เกิดอาการไหลเพิ่มหรือว่าช้ากว่าปกติ ทำให้ตอนเล่นเกมสามารถคุมตัวละครของเราได้อย่างแม่นยำ ซึ่งจะเห็นได้จากเกมแนว เอฟ พี เอส ที่เราเล็งเป้าหมายได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมค่ะ สำหรับ CM Storm Devastator ตัวนี้นะคะ มีขายในร้านขายอุปกรณ์ gaming gear ชั้นนำทั่วไปแล้ว ใครสนใจสามารถหาซื้อได้เลย เพราะว่า หนึ่ง เซตราคาไม่แรงมากค่ะ อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง คุณจะได้ทั้งเมาส์และก็คีย์บอร์ดเลยสำหรับเกมเมอร์คนไหนที่มีงบประมาณประหยัดบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์กันแบบสุดๆเลยล่ะ
Nice shot. Okay, on the right, on the right, there he is.